ลำลำแม่บุญลำปารารา
ไม่ต้องตำให้เผ็ดอย่างใครเขา
แค่ตำเอาเท่าที่เราจะกินไหว
ถ้าที่ตำไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร
แค่ตำให้พอแหลกลายเท่านั้นพอ
อร่อยสุดล้ำเข้าทุกเมนูเสน่ห์ปลาร้าติดลิ้นตรึงตรา น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำดัดแปลงเมนูอินเทรนด์
ต้องกดแชร์กดไลค์
ผัดผักใส่น้ำปลาร้า
ใครชิมต้องกดหัวใจ
หยอดใส่สปาเกตตี้ยำแซลมอน
ฟิวชั่นหลากหลาย
หมักชาบูเกาหลีเพรสโต้ปลาร้าคนกินแซ่บคัก คนเฮ็ดมักหลายเมนู
น้ำปลาร้าแม่บุญลำฟ้าขาว
สูตรซุปเปอร์โน
โหนงคักนัวสุดๆ เลิศ